สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมกับผมช่างแพ็คพ้อกันอีกแล้วนะครับก็คือเก่าแล้วครับ งานภาคสนามนี่ จะเอายางสองเส้นนี้มาใส่นี่นะครับ มาทำให้ถึงไร่เลยครับ นี่ยางแตก มาพร้อมแล้วรับชมกันเลย โอเค เดี๋ยวนะ โอเค ถอดยางนอกเสร็จแล้วครับ ประกอบประกอบยางนอกแล้ว ลืมอธิบาย ถึงขั้นตอนประกอบยางในแล้วครับ ตอนงัดเข้าแล้วครับ อุ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เปลี่ยนสองเส้นนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูคลิปเดียวนะ ขอเวลาทำงานมันจะช้าครับผม มันจะค่ำก่อน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ see you ครับ